งง กูอายุปานนี่ล่ะคือยังบ่ทันมีผัววะงงอ่ะงงเจ้าของอ่ะ
มึงบ่ต้องงงดอก งงเฮ็ดหยัง มึงส่องกระจกเบิ่งเจ้าของอยู่บ่
ซอง
ป๊าดติโทมึงส่องแล้วติ
ทุกมือ
มึงบ่เห็นหน้ามึงติมันขี้ดำขี้หายมันปืดมันปึกมันโอ้ย
บ่มันก็เป็นกูอ่ะ
กูมีผัวเป็นตัวตนนี่ กูเฮ็ดจังซี่เลยล่ะ
เฮ็ดจังได
อาบน้ำ
กูก็อาบน้ำ
สระผมหวีให้มันแห้งทาแม่งให้มันขาวขาวทาปากจักหน้อยแต่งตัวว่าได้นุ่งสินจังซี่มึงก็แต่งตัวจังสิกูนี่ เห็นบ่ อะจังซี่ละแม่จังซี่บ่มีใครเอาดอก อีหลีบ่ตัวมึงเฮ็ดตามกูบอก รับรองได้ผัวแน่นอน
บอก
อืม
แต่งคือมึงนี่นะ
อืม
นมเด้
จังซี่เหรอ
นี่ เขาบอกว่าสมัยนี้ต้องแต่งหน้าแผ่กุ้งแผ่กุ้ง นี่ต้องแดงๆเนี่ย
คำด่า
โอ้ย
ป๊าด โอ้มึงไปเฮ็ดหยังมาวะ พุ่นน่ะเสื้อกะเปลี่ยนทรงผมกะเปลี่ยน โอ้คืองามแต่พุ่นน่ะโอ้ยนี่ก็ใหญ่ขึ้นนำขาวก็ขาว อะแน่ มึงอย่าบอกกูเด้ มึงมีความฮักแม่นบ่
บักเสียงบักให้ มึงบอกได้นี่มึงอยากมีเรื่องกับกูแม่นบ่ มึงคือมักเสือกเรื่องของกูแท้วะกูสิเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของกูมึงเข้าใจบ่มึงอย่ามักมาเสือกซ้ำแร่มึงบ่มีการมีงานเฮ็ดบ่มาบักหำหน่อยเอ้ย หนีแม่กูสิด่าให้แม่งเจ็ดมื้อเจ็ดคืนนอนบ่ได้มึงพวก้ห่านี่มึงคือมักมาเสือกเรื่องของคนอื่นแท้วะไปหนีหนีหนีคนหยังสูงปานเป็ดไผสิเอามึงไปแม่
โอ บ่ยาก
ศาสตร์นี้บ่มีเมียดอกมึงหนายังมึงนี่เสื้อกูโลดอีหลี บักพี่บ้าเอ้ยคนกำลังแบบฝึกแต่งหน้า นี่เขาแพ้กุ้งแต่งแนวนี้ก็จะได้มีผู้ชายมามัก
เอาเป็นอย่างอีกมื้อนี้น่ะ
ก็ กูก็เฮ็ดทุกอย่างตามที่มึงบอกเลยเด้
อืม
มึงให้กูเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ดนำหมดเลยแต่ว่า คือมึงไปไผกล้ามาจีบ มึงหันมาแซวกูก็เลยจัดสุดไงไปอาลาด
อีหลีบ่
อีหลีบ่มักผู้ชายปากหมาปากหอยปากสมาแจ๊บ่เอาอ่ะ
คันซัน เอาทั้งสี่ดีบ่ ก็แต่งแล้วว่าเซ็กซี่จักหน่อยนะ อืมผู้ชายน่ะมักมักเห็นหล่องนะแม่เห็นจักหน่อยนั่นเนี่ยมึงมึงเฮ็ดจังซี่
อุ้ย
เนี่ยจังซี่ละแม่ เด้อแล้วแบบอืมอืมจังซี่ล่ะ
บ่
รับรองได้
อุ้ย
จักเทื่อ เสื้อกู
อีหยังวะสิมีผัวมันก็ยากแท้ บักเซ็ง บักฮาดิบักหมาอุ้ยมึงมาแอบมึงน้ำกูบ่ บักผักขวมึงเอ้ยอีหยังวะไปแม่อันนี้ ปัก หืมหืมหืม บักฮานเอ้า พวกมึงสองคนน่ะคือกัน เบียกบางงานการประสางมึงมาจอบบังน้องกูคือกันบ่บักฮานี่เว้ยพ่อแม่มึงมาสั่งสอนไปไปไปนี่นี่นี่อย่ามาหาจอบบังข้าเจ้าโอ้ยังสิมาอุ้ย ฟาดใส่หัวมึงซะบ่เหรอหนีแม่ เฮ็ดตามสุยามบ่มีไผมาจีบ อีหลีเขามาแต่ละคนกับปากหอยปากปูปากปลาตีนยังสิกูก็ด่าพุ่นแล้วด่าฮอดพ่อฮอดแม่พุ่นเลย
ด่าฮอดพ่อฮอดแม่
เอามันมาเมืองนมกูนอกให้มันมาเมืองนมมึงมึงจะเฮ็ดจังได
เอา มึงแต่งโตจังสิมึงแต่งให้ไผดู
จักล่ะมึงบอกให้กูแต่งกูก็แต่งเนาะ
เอามึงแต่งให้เขาเบิ่งเขาเบิ่งกับเขาเขามาก
มันก็มึงมันก็มึงเป็นตะขี้เดียดเว้ยมันก็ยืนมึงแน่จังสิ
ปัญหานี่ ปัญหานี่บ่บ่ได้การแต่งโต บ่ได้ว่ามึงบ่สวยมึงบ่งามเด้ล่ะ
อีหยัง
ปากมึงนั่นน่ะ
ปากกูสีแขวซุมือ
มันบ่แม่นสีแขวปากมึงปากหมาปากปลาแดกนี่
อีหยังวะ
ไผสิเอามึงทำเมียปากจังสินะแม่ไปด่าพ่อรอแม่เขาเฮ็ดหยัง มึงว่ามึงสอยมึงเสือกูนี่มึงอยากได้ผัวแม่นบ่ ค่ะค่ะจ้าจ้าจังสินะได้
โอ้ยอีหยังวะคือยากปวดหัวแล้วกูเครียดคัก คำจัน
โอ้ยเป็นจังไดสบายดีบ่โอ้ยข่อยเนี่ยคือเรื่องเจ้าหลายหลายอยากเจ้าหาผัวบ่ได้คือหายไปโดนแท้
สบายดีอยู่ มื้อนี้ข่อยว่าสิมาขอบคุณเจ้า
เอ้า ขอบคุณอีหยังล่ะ
ก็ที่ผ่านมาเจ้าสอนแล้วก็แนะนำวิธีการหาผัวให้ข่อย
เดี๋ยวอย่าบอกว่าเจ้าหาผัวได้แล้วติ
ได้แล้ว
โอ้ยตายแล้วเป็นจังไดเราผัวเจ้าน่ะเมียหน้าตาเป็นจังไดอะ
เอ่อ ผัวขา
โอ๊ยค่ะขา
พี่จันสวัสดีครับ
ปู
คนนี้ชื่อสิงห์จ้ะ
อืมรอคักเดี๋ยวนะเอาเขามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อีหยังอีก
ยังมีสามีอีกค่ะ
สสองบอก อ่ะสองอ่ะ
คนนี้ชื่อเขียดจ้ะ
อ๋อมาเขียดขิงเขา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อีหยังอีก
ยังมีสามีอีกคนนึงค่ะ
สวัสดีจ้า
มีสามคน
สามคนเลย
จ้ะ
กูให้มึงหาคนเดียวมึงเอามาให้ยังสามคนนี่
จากละเนาะตั้งแต่เว่ามนค่ะขาน่ะจะมีสี่หาหกอยู่เด้ผัวน่ะ
สุดๆเลยสิเป็นลม
เอ้าเป็นหยัง
สิเป็นลมบ่ไหวแล้วโอ้
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา P Presso Coffee ยี่สิบห้า in วัน มีสารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณภาพ และใช้ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ในหนึ่งซองจะมีส่วนประกอบ ยี่สิบห้า ชนิด ให้คนที่ชื่นชอบกาแฟได้ดื่มด่ำ ดื่มกาแฟ ดื่ม P Presso Coffee นะคะ สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด